อรุณสวัสดิ์นะครับสวัสดียามเช้าๆนะครับ นะวันนี้ นะ เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับที่ลูกหลานนะครับนะชาว ไชยบุรีนะครับชาวอบต.ไชยบุรีของเรานะครับก็ ถึงกำหนดนะครับที่จะมาไหว้ขอบคุณสักการะนะครับ นะองค์ หลวงพ่อนะครับรวมจะถึงเจ้าที่เจ้าทางนะครับที่ปกปักรักษาให้การจัดงานของเรานะครับในรอบเดือนมกราคม นะครับตั้งแต่ปีใหม่ นะ2567 เป็นต้นมานะครับแล้วก็พวกเราก็มีกิจกรรม เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งก็จัดใน รั้วขอบเขตของ ที่ทำการอบต.นะครับ นะวันนี้ก็ตรงกับวันพุธนะครับวันที่31นะครับ นะเวลาขณะนี้ก็ประมาณ 8:53 น.นะครับนะวันพุธที่31 สิ้นเดือนพอดีนะครับแล้วก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งนะครับที่ทางท่านนายกมาริสาดวงสงฆ์นะก็จะได้มีการจัดพิธีนะครับแล้วก็เชิญชวน พนักงานทุกท่านนะครับ นะมาร่วม ไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอบคุณนะครับขอพรแล้วก็เป็นการทำบุญ นะครับให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำอยู่นะครับใน รั้วอบต.ของเรานะครับนี่ก็คือต้นไทรต้น ใหญ่ต้นนี้แหละครับที่ อยู่กับเรามานานนะครับหลากหลายรุ่นนะครับแล้วก็ผู้บริหารพนักงานที่ ผ่านเข้ามานะครับก็จะ ได้ใช้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับนะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับแล้วก็เราเองก็ได้มีการบนบานเอาไว้นะครับในการจัดงาน ตั้งแต่ ปีใหม่นะครับมาวันเด็กแห่งชาติ แล้วก็มีงานบวงสรวงอนุสาวรีย์พระชัยราชวงศานะครับ ที่บ้านไชยบุรีเมื่อวันที่18ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ ที่ผ่านมาสักครู่นี้ก็จะเป็นในส่วนของงานกีฬานะครับนะที่จัดขึ้นเสร็จไปเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับ นะทั้งหมด งานก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับนะแล้วก็เราเองก็ได้ทำการไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วก่อนวันเด็กแห่งชาตินะครับแล้วก็วันนี้นะก็จะกลับมานะครับเพื่อที่จะไหว้อีกรอบหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับในส่วนของเครื่องไหว้นะครับนะที่ท่านนายกมริสาเตรียมเอาไว้นะครับ
สวัสดีครับอุ้ยลูกช้างลูกม้า
ครับนี่ก็คือในส่วนของเครื่องไหว้นะครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ
เอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้มีกำหนดการที่จะทำอะไรครับเห็นมีเครื่องไหว้เครื่องอะไรต่างๆเยอะแยะเลยท่าน
อ๋อวัน ค่ะวันนี้นะคะก็ นับว่าเป็นวันดีนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราเสร็จกิจกรรมนะคะ หลากหลายกิจกรรมในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ทั้งวันเด็กบ้างนะคะ งานบวงสรวงบ้างนะคะ แล้วก็
ครับ
งานกีฬานะคะของตำบลเราบ้างนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะ เริ่มงานนะคะ เราก็ได้มาจุดธูปเซ่นไหว้บอกกล่าวท่านนะคะ ว่าเราจะมีกิจกรรมนะคะ ภายในเดือนนี้หลากหลายนะคะ มีการใช้เครื่องทรงเครื่องเสียงอะไรนะคะ แล้วก็ขอให้ปกปักรักษานะคะ ลูกหลานในตำบลของเรานะคะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ จากการจัดงานทุกอย่างนะคะ ขอให้การงานราบรื่นนะคะ แต่งานของเราก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็นับว่าเป็นวันดีนะคะ
ครับ วันนี้
เป็นวันพุธด้วยนะคะวันพุธนะคะ
วันดี วันพุธด้วยนะครับ ครับ
ซึ่งเป็นวันที่เราจะต้องเซ่นไหว้เจ้าที่ของเรานะคะ หลังจากที่เรางานการเสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้นะคะ เราก็จะได้บอกกล่าวท่านด้วยนะคะ ว่าวันที่3เนี่ยนะคะ
ไปดูงานด้วย
เราจะเดินทางไปศึกษาดูงานนะคะซึ่งเป็นการเดินทางไกลด้วยนะคะ
ครับ
ไปถึงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อืม
ก็จะขอบารมีนะคะ เจ้าที่ของเรานะคะ
ครับ
จากปู่ย่าตายายที่นั่งจุติอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ช่วยปกปักรักษาลูกหลานนะคะ ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ถึงจุดหมายปลายทางนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ บรรดาเหล่าพนักงานเจ้าหน้าที่นะ ลูกๆหลานๆนะคะ ในอบต.ชัยบุรีของเรานะคะก็ได้มาเคารพกราบไหว้ตามที่เราได้นัดหมายไว้นะคะ
เต็มเลยนะฮะนะ ครับ
ค่ะวันนี้นะคะ
ครับ วันนี้มีเตรียมอะไรบ้างครับผม
อ๋อก็มี เหล้าไหไก่ตัวนะคะหัวหมู2หัวนะคะ
โอ้ ครับผม
ไก่2ตัวนะคะ
ธูปมีไหมครับธูป
มีค่ะมีเหล้าขาวเหล้าแดงนะคะ น้ำส้มน้ำหวานนะคะ
ครับ ธูปเหลี่ยมๆมีไหมธูปเหลี่ยมๆ
ค่ะมีหมดนะคะ
เห็นไหมฮะ <laughs> เออใช่ไหมครับ
นี่นะคะที่ขาดไม่ได้นะคะเนี่ย
เสี่ยงดวงยังครับนี่นะ
แต่ ใครเอามาก็ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นผอ.กองช่างอย่างเดียวนะ
อ๋อแสดงว่า
2 งวดที่แล้วผ่านมานะคะ เป๊ะเลยนะ
ใช่ไหมแต่ว่าพอกองช่างนี่คนเอามานี่ไม่ถูกนะ
ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ นายกถูกคนเดียวคุ้มแล้วค่ะนะคะ
<laughs> เอาละครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเรามาชมพิธีในส่วน การ
ค่ะ
บวงสรวงแล้วก็การไหว้ขอพรท่านเนาะนะครับแล้วก็ขอโชคให้ลูกให้หลานด้วยเนาะ
ใช่ใช่นะคะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับจะได้มีเครื่องเซ่นเครื่องไหว้ตลอดปีเลย
แล้วก็ ด้วยเวลาประจบเหมาะพอดีนะคะวันนี้31นะคะพรุ่งนี้หวยออกนะคะ
ครับ 31 ครับพรุ่งนี้เลยใช่ไหม อ้าวโอ้ FC ของอบตนี้น่าจะรออยู่เยอะเลยนะฮะ
ทำอะไรมัน คล้ายๆกับมันเป็นสิ่งที่บังเอิญพอดีเลยนะคะ เนี่ยนะคะ
ครับผมอ่ะ
ประจบเหมาะนะคะ
ใช่ครับเอาเดี๋ยวยังไงก็
เอากล้องไปหาลูกช้างลูกม้าทางโน้นหน่อยค่ะ
เดี๋ยวขอดูก่อน
ดูนะคะ ลูกช้างลูกม้าทั้งหลายนะคะ
โอ้เรานี่ก็ยังไม่หมดนะครับนี่โอ้โหนะฮะนี่
มาพร้อมหน้ากันหมดนะคะ
ดู
วันนี้
หน้าตาคนจะถูกหวยงวดนี้นะฮะเรียกว่าเต็มเลยนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่า ได้โชคได้ลาภงวดนี้เนาะท่านนายกเนาะ
โอ้โห จัดเต็มนะคะ
ปู่นี่คงจะอิ่มหมีพีมันแน่นอนเลยนะครับ
โอ้ไม่ต้องห่วงนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวยังไงก็เชิญท่านนายกประกอบพิธีครับผม เอาละครับเดี๋ยวเรามาชมนะครับนะฮะในส่วนของการประกอบพิธี
ไปเขาเลย เทียนดิเทียน
ไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็พี่น้อง FC นะที่ได้ชม การไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้นะก็จะเป็นมหามงคลนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าร่วมทำบุญอนุโมทนาไปกับเรานะครับแล้วก็ท่านนายกมริสาเองก็จะเป็นผู้ที่ จุดธูปเทียนนะครับนะฮะเราก็
มา
จะได้จุดขอพร
ไปแช็กมา
นะครับนะให้ องค์ท่านนะครับนี่นะฮะที่ ประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับนะปู่สังกษาย่าสังกสีนะครับนี่จะเป็นศาลปู่ย่านะครับนี่นะฮะนะซึ่งต้นโพต้นไทรนะต้นนี้โอ้โหนะฮะ อยู่คู่กับ พี่น้องชาวตำบลไชยบุรีโดยเฉพาะอบต.ไชยบุรีนี่ แอดมินว่าน่าจะอยู่หลายร้อยปีนะครับไม่งั้นจะไม่โตขนาดนี้นะครับ นี่นะก็จะมีรุกขเทวดาเจ้าที่เจ้าทางนะภูมิเจ้าที่นะครับนี่ตอนนี้ท่านนายกวริษาก็จะประกอบพิธีนะครับ นี่นะครับก็คือ จุดเทียนก่อนนะครับ นะซึ่งท่านนายกเองก็จะ มีบุญ วาสนานะครับนะที่ได้เข้ามา บริหารนะครับแล้วก็มา ดูแลนะครับในส่วนของ ที่ทำการอบต.นะครับแล้วก็มาเป็นแม่งานนะครับมาเป็นผู้ที่จะได้เชื่อมโยงนะครับกับ สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับนะสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับนะฉะนั้นแล้ว การที่เรา ไม่ลบหลู่ไม่ ดูแคลนนะครับนะฮะ ขอให้องค์ท่านปกปักรักษาก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ นะเราเองเป็นชาวพุทธนะก็ไม่ได้งมงายแต่ว่าเราเองก็มีความเชื่อนะครับว่าบุญกรรมนะครับมีจริง นะครับสิ่งดีไม่ดีมีจริงนะครับ นะชีวิตหลังความตายเป็นโลกของนามธรรมก็มีจริงนะครับเดี๋ยว ท่านยกนะครับก็จะได้ เป็นผู้ จุดธูปนะครับท่านแรกเลยนะครับ พวกเรานะครับเดี๋ยวยังไงถ้าจุดธูปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาร่วมนะครับขอพรกับท่านนายกด้วยนะครับ นะสังเกตท่านี้นะงวดก่อนนี่ก็เป็นแบบนี้แหละนะครับนี่นะ ท่านใดที่ ไม่ตั้งจิตตั้งใจก็ นะเจ้าที่เจ้าทางท่านก็อาจจะนะฮะไม่ให้โชคนะครับนี่ท่านนายกได้ตั้งจิตตั้งใจอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะ ไปด้วยนะครับนี่นะครับนี่ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามา ชมนะครับในส่วนของนี่เลยครับ นะพี่น้องของเรานะก็จะได้มีการ จุดธูปนะครับตรงนี้นะครับเรามีศาลอยู่ประมาณ2จุดนะครับ นะนี่คือจุด แรกนะครับที่อยู่ดั้งเดิมนะครับแล้วก็จุดใหม่นะครับที่ท่านนายกอัญเชิญ นะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกจุดหนึ่งนะครับ นะก็จะมีอยู่2จุดนะครับที่ ได้มีการสักการะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็คือภาพณเวลานี้นะครับนะแอดมินก็ เก็บภาพ นะครับความทรงจำนะครับแล้วก็ลูกหลานนะที่อยู่ตรงนี้ก็คือพนักงานที่มาใส่ ร่มโพล่มไทรนะครับ นะก็ขอพรนะครับนี่ นี่ก็คือภาพ นะฮะบรรยากาศ ส่วนหนึ่งนะฮะที่ลูกหลานได้ร่วมน้อมจิตน้อมใจนะครับ นะเพื่อที่จะจุดธูปจุดเทียนนะครับนะขอพรขอบคุณ นะครับแล้วก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณงามความดีนะครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับได้น้อมนำให้พวกเราอยู่รอดปลอดภัยนะครับ นะแล้วก็วันที่3ถึงวันที่6ที่7เนี่ยก็ จะมีการเดินทางนะไปราชการ นะศึกษาดูงานนะครับเกี่ยวกับโครงการต่างๆนะครับนะซึ่งก็จะต้องได้ ขอนะครับนะบารมีขององค์ท่านคุ้มครองเหมือนกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะก็จะมี ศาลนะครับแล้วก็เป็น พญานาคานาคราชนะครับนี่นะที่เราก็ได้มีการ สร้างขึ้นมานะอีกจุดหนึ่งนะครับนี่ นะเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้มานานนะครับนะ
มีนะคะ
ครับผม
เพราะว่าตัวดิฉันเนี่ยเชื่อมากนะคะ ตรงนี้ตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็นนายกนะคะ
ครับ นี่ขนาดนี้ก็ยังขนลุกแล้วท่านนายกนะครับ
ฝันแล้วนะคะใช่ค่ะ มีสามคนนะคะ ผู้ชายนะคะ
ใช่ไหมฮะอ้าวเดี๋ยวเราดังๆให้
ใส่ชุดไทยนะคะ
FC ฟังหน่อยเพราะว่า
ค่ะ นะคะ
คงไม่มีใครนะครับได้รู้นะครับท่านนายกไม่พูดนะวันนี้นะเอาเชิญเลยครับตั้งแต่ตอนแรกเลย
ใช่นะคะ ตัวดิฉันเนี่ยเป็นคนเชื่อในสิ่งลี้ลับนะคะ
ครับ
สิ่งเร้นลับนะคะ พวกนี้นะคะ ตั้งแต่ตัวดิฉัน ยังไม่ได้มาเป็นนายกนะคะตอนหาเสียงอยู่นะคะใช่ค่ะนะคะ
ตอนนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ฝันว่าตัวเองเนี่ยเดินเข้ามาในอบตนะคะ เดินเข้ามานะตรงประตูทางเข้าเลยนะคะตรงนี้เลยนะคะ
จุดนี้เลยเหรอท่าน นี่เลยใช่ไหม
ค่ะ
นี่แสดงว่าเปิดเผยให้ฟังครั้งแรกเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ นะคะไม่ อาจจะว่าเป็นคนบางคนก็ไม่เชื่อแต่ตัวดิฉันฝันนะคะในความฝัน
ครับผม
ว่าเดินเข้ามาแล้วเห็นผู้ชายนะคะ3 คนใส่ชุดโบราณหมดเลยนะคะ
โอ้ ว้าว
เล่นดนตรีไทยยืนขวางประตูนะคะไม่ให้เข้า
ว้าขนลุกครับขนลุกครับ
นะ ยืน 3 คนเลยเรียงกันเลย
ครับ
ตัวฉันมาเห็นใช่ค่ะตรงนี้เลยหันหน้าใส่ถนนเลยนะคะ
ทิศนี้เลยใช่ไหมฮะทิศนี้เลย อ๋อมีหน้าท่านถึง
ดิฉันก็เดินเข้ามา
ครับผม
เลยมาติดท่านก็เลยบอกว่าก็เลยมาขอถ่ายรูปก็เลยได้นั่งลงแบบนี้นะคะขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับท่านนะคะ
อ๋อ ครับ
ท่านก็ให้ถ่ายรูปนะคะ หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จนะคะ
อ๋อ
ท่านก็เปิดทางนะคะ ให้เดินเข้ามานะคะก้าวขาเข้ามานะคะ
คงจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
เจอคนแรกก็เห็นท่านปลัดกับกุ้งนะคะ 2 คน
นะเอาแสดงว่าในฝันก็เห็นผมด้วยใช่ไหมฮะ
นะคะ เห็นค่ะเห็นท่านปลัดกับกุ้งนะคะ
โอ้ ดู
2 คนอยู่ตรงนี้เลยถนนคอนกรีตตรงนี้นะคะ
ครับ FC ครับดูขนนะเนี่ยนะขนลุกเลยได้เลยนะ
ใช่ค่ะ พูดเหมือนกันนะคะ3 คนนะคะ
ครับ
ใส่ชุดไทยใส่ชุดโบราณนะคะ
ครับผม
เล่นดนตรีไทยนะคะด้วยนะคะ
ครับ ละ
ตัวนี้ก็คือเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ก่อนที่จะเข้ามาแล้วนะคะ
ที่จะได้มาตรงนี้นะ
ใช่ ใช่ค่ะนะคะ
ครับ
ก็ยังคิดว่าตัวเองจะบุญบารมีถึงไหมเนาะอบตนะคะก็ยังคิดอยู่ตอนนั้นนะคะ
นี่แหละครับ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็แสดงว่าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางท่านคงจะเห็นแล้ว
ใช่นะคะ ใช่ใช่นะคะ
ว่าท่านคงจะเห็นอนาคต
ใช่ใช่ค่ะนะคะก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังหรอกนะคะเพราะคิดว่าเป็นความฝันนะคะแต่ตัวดิฉันน่ะมีความเชื่อทางเรื่องนี้นะคะ
นะครับ ครับ ครับแล้วก็วันนี้คลิปนี้น่าจะรู้ทั่วกันแล้วแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่นะคะ
มีหน้าเนาะท่านนายกถึงได้มีการ จัด
ใช่ค่ะนะคะก็เลยว่าอยากจะทำศาลให้ท่านนะคะเพราะว่าเข้ามาแล้ว
ทำอีก จุดหนึ่งเนาะ
ในความฝันนี่ก็ว่าเออเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนะคะ
ครับ ครับ
เป็นผู้ชายนะคะ3คนนะคะที่ปกปักรักษาเราอยู่ตรงนี้นะคะ
ก็เลยมีเหตุต้องสร้างจุดนั้นไปเดี๋ยวเราไปสักการะนะครับ
ใช่ค่ะต้องสร้างตรงนั้นให้ท่านนะคะ ค่ะ
นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ท่านนายกมาริสาดวงส่งนะท่านเองก็ไม่ค่อย ได้พูดออกสื่อนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นวันดีนะครับแล้วก็อยากจะให้พี่น้องที่ผ่านเข้ามาในรั้วอบตนะครับว่า ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคอย ปกปักรักษาเราอยู่นะครับ นะจะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่นะครับนะ แล้วก็แล้วแต่คนที่จะเชื่อนะครับแล้วก็ ต้องมีบุญสัมพันธ์กัน ด้วยนะครับถึงจะ ได้พบเจอนะครับได้เห็นนะครับนะไม่งั้นก็ จะไม่เห็นนะครับในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวนี่เลยนะครับนี่ก็คือศาลอีกศาลหนึ่งนะที่ท่านนายกบอกว่า ประตูจุดนี้แหละนะครับที่ท่านนะครับจะก้าวเข้ามาแล้วก็มีองค์เจ้าที่เจ้าทางมีเทวดาประจำที่นะครับนะตรงนี้นะครับมายืนขวางประตูอยู่นะครับพูดแล้วก็ยังขนลุกไม่หายนะครับวันนี้ก็เลยนะมา ทำพิธีนะครับเพื่อที่จะ ดำเนินการนะครับในส่วนของการไหว้นะฮะ เป็นเรื่องที่ดีนะที่เรา ชาวพุทธศาสนานะครับ นะที่เราไม่ได้เชื่ออยู่เฉพาะในส่วนของโลกแห่งความเป็นจริงนะที่เห็นอยู่ด้วย เรียกได้ว่าสัมผัสนะไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับ นะแต่ยังมีสิ่งที่เหนือกว่านั้นอีกนะครับนั่นก็คือ สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับนะอาจจะเป็นบุญเป็นบาปเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะที่ปกปักรักษาพวกเราอยู่นะครับนะฉะนั้นแล้วตัวท่านนายกเองนะครับแล้วก็ ในส่วนของพนักงานของเราเห็นไหมครับนี่นะแต่ละท่านนี้ก็ วันนี้ขอทำกิจกรรมดีๆช่วงเช้าก่อนนะครับ นะแล้วก็ขออนุญาตเก็บภาพ นะกิจกรรมดีๆให้กับพวกเราได้เห็นกันนะครับนะว่าอย่างน้อยนะผู้บริหารท่านเอง นะครับก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยในส่วนตรงนี้นะครับนะทำทั้งทางโลกทางธรรมนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาต สักการะบูชาท่านก่อนครับ ลมปล่อยๆนะท่านเนาะ ท่านรู้เลยเลยโอ้ยเย็นนะครับเย็น อ่ะเดี๋ยวยังไงพวกเรานะครับเดี๋ยวเชิญเลยนะครับ นี่ก็คือ นะในส่วนของ การไหว้นะครับศาลเจ้าที่เจ้าทางและเดี๋ยวอีกหน่อยนะครับนี่นะฮะ นะพนักงานของเราก็จะได้มาขอ พรนะครับนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวท้ายๆเดี๋ยวจะท่านนายกจะมีการ จุดธูปนะครับขอเสียงทายด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกัน นะครับ นี่ เดี๋ยวท้ายๆเดี๋ยวท่านนายกเดี๋ยวจุดธูปสี่เหลี่ยมหน่อยนะครับเดี๋ยวจะให้ FC ได้เห็นนะครับนะแล้วมาลุ้นด้วยกันนะครับนี่ นะเพราะว่าวันนี้ตรงกับวันที่31พรุ่งนี้เป็นวันดีด้วยท่านนะโดยเฉพาะคนนี้เห็นไหมฮะนี่นะ นี่เสื้อลายๆนี่นะครับนะ คนนี้นี่ยิ่งแบบว่าวันนี้
สามตัวตรงๆ
นะไม่เอา6เลยเหรอนี่ เอา3ก็พอเนาะ
ค่ะ ตรงๆค่ะ
ตรงๆเลยนะครับไม่ต้องอ้อมค้อมเลยนะครับนี่นะ
ยังไม่มีหม่อง
นะครับนี่ก็คือ โอ้โหนะฮะเรียกได้ว่า ของไหว เยอะเลยนะครับนี่ นะครับใครจะมีบุญวาสนาก็ว่าไปตามนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการจุด ธูปนะครับนะขอโชคเอา ท่านผอกองช่างเชิญ เอาธูปให้ท่านยกเลือกหน่อยหรือว่าเลือกไปแล้ว อ๋อจุดไปแล้วยัง
ต้องเป็นมือหนึ่งได้จุดนะ
ต้องมือหนึ่งจุดนะ
มายืมไฟแช็กนะ
โอ้โหนะ อ้าวพี่น้อง FC นะครับเดี๋ยวท่านนายกอธิษฐานก่อนตอนนี้ นะครับมีอยู่หนึ่งเดียวนะไม่จุดเยอะนะท่านนายกเนาะ
ค่ะ
จุดอันเดียวนะครับนี่นะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไรบ้างเนี่ยนะครับ
บทจุดเสร็จเทียนก็เอาแผ่นเอาเทียนมาก็ลุ
เห็นไหมครับอ่ะ เดี๋ยวก็ ไม่ได้งมงายนะฮะแต่ว่าอยากจะให้ ท่านนายกเป็นผู้เสี่ยงนะท่านนายกนะเป็นผู้เสี่ยงนะ
ใช่ ไม่งมงายนะคะแต่ก็ออกจริงๆนะคะ
จริงเหรอท่าน
ถูกจริงๆด้วยนะคะ
งวดก่อนนี่ก็เท่าไหร่
โอ้นะคะ ได้เลขท้าย3ตัว10ใบนะคะ
นั่นเห็นไหมครับ
2ตัว6 ใบค่ะ
งวดนี้ก็แสดงว่าจุดแล้วเดี๋ยวต้องไปตามต่อใช่ไหมท่าน
พอเอาไปลงเฟซมันดังมันเลยไปออกท้าย3ตัวเห็นไหมคะมันไม่ออก2ตัวค่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหมฮะ คนอื่นเขาไม่ถูกหมดเลยนะ
คนเรามันเป็นไปไม่ได้นะคะที่ดวงดีพร้อมกันนะคะเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ
ใช่ อ้าวเดี๋ยวไปดูนะครับ FC นะฮะนี่ให้เห็นเลยนะครับนี่นะ จุดเพียงแค่ อันเดียวนะครับนะงวดที่ผ่านมาก็ไปออก3ตัวหน้าใช่ไหมท่าน
ใช่ใช่เอ้ย3ตัวท้ายค่ะ
3ตัวท้ายเนาะนะครับว่าเลข
ค่ะ นายกก็ไปซื้อลอตเตอรี่เลขท้าย96นะคะแต่มันก็บังเอิญไปเจอ196นะคะ
ลอตเตอรี่ก็จะ ใช่ไหมครับ คนอื่นเขาเห็นหมดไงท่านนะ องค์ท่านก็เลยบอกว่าเอาให้คนที่เห็นน้อยที่สุดนี่แหละนะครับนี่ โชคเลยตกอยู่กับท่านนายกมาริสาเลยนะครับนี่นะ ไม่เฉพาะท่านนายกนะฮะยังมีพี่น้องพนักงานของเรานะครับหลายท่านก็
มีคนได้กันอยู่บอกว่าวิน
ใช่ก็ถูกหวยรวยเบอร์แล้วก็
โอ้น้องปูยังได้เยอะค่ะ
ครับแล้วก็นี่แหละครับก็ได้มา ไหว้สักการะนี่แหละนะครับนี่นะเอาเครื่องเส้นเครื่องไหว้นะครับเห็นไหมครับนะตรงนี้ นะ เป็นผลไม้นะครับหลากหลายข้าวเหนียวนะครับมีหัวหมูมีน้ำเขียวน้ำแดง
มีไก่นะคะ
นะครับนะมีโอ้โหนะ
ขนมหวาน
ขนมหวานมี
ของหวานของข้าวครบ
สุราเนาะมี ครบนะเรียกได้ว่า ท่านอยาก จะได้อะไรก็ อ่ะปูเดี๋ยวช่วยอธิษฐาน
ได้ระบอกให้
ด้วยเด้อ นะสองคนนี้ไม่ธรรมดานี่นะนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าท่านนายกได้ตั้งจิตอธิษฐานแล้ว นะครับนี่มีมือซ้ายด้วยครับนี่นะฮะนี่นะผู้ที่มีโชคลาภ นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าท่านจะโดนบันดาลนะครับให้เห็น ตัวเลขอะไรบ้างนะครับเพราะว่านี่วันที่31เนาะ นะพรุ่งนี้ก็วันที่1แล้วนะก็รู้อยู่แล้ววันที่1เนี่ยนะครับนะเป็นวันที่ ทุกท่านนะครับนะ รอคอยนะครับนี่เอาพี่น้อง FC ท่านใดที่ได้มาชม คลิปนี้นะแล้วก็เป็นผู้มีบุญวาสนาก็คงจะได้เห็นแหละนะครับนี่ วางตรงไหนท่าน
เดี๋ยวค่ะกำลังหาที่วาง
เอาวางมุมเหมาะนะท่านเนาะ
ที่มองเห็นชัดเจน
ใช่ตะกี้งวดก่อนก็วางตรงนี้แหละท่าน
พี่นะไม่ได้มายืนดูนะคะลืมไปเลยต้นบ่ายกุ้งบอกนะคะ
นะ ไม่ได้ดูครับ ใช่เดี๋ยวยังไง
ถามกุ้ง
แอดมินจะมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ นะครับจะได้ให้เห็นตัวเลขด้วยกัน แต่ว่าตัวเลขใครจะได้ใครจะเห็นใครจะถูกไม่ถูกเนี่ยก็แล้วแต่บุญวาสนาอีกทีหนึ่งนะครับ นะองค์ท่านเองก็คงจะ ดลบันดาลให้
ตาดีขนาด
ทุกคนเยอะแยะไม่ได้นะก็อยู่ที่หลากหลายคนจะได้ ตัวดีๆนะครับอ้าวนะครับนี่ก็คือนะครับส่วนหนึ่งนะครับ มาแล้วเหรอนี่
ห้ามาแล้วค่ะ
เอามา5ก่อนแล้วเหรอโอ้เอา มาแล้วครับ5ครับนะเอาเดี๋ยวคงใช้เวลาไม่นานเอาคลิปเดียวนี่แหละนะครับนะให้เห็นพร้อมกันเลยใช้เวลาไม่นานมั้งนี่เนาะปูเนาะ
ไม่นาน
ไม่นานนะครับอ้าว เลข5มาแล้วนะครับเห็นหัวแล้วครับนี่นะครับ โอ้โหนะ
แอดมินเราก็ลุ้นใหญ่เลยนะคะ
ต้องลุ้นครับเพราะว่าลงไปปั๊บนี่มี FC ถามหาทันทีครับ
โอ้
นะครับถ้าไม่เจอทูบก็จะนู่นแหละครับฝานู่นฝานี่นะครับก็
จัดนี่ได้แล้ว
นะต้องได้หามาให้พี่น้อง FC นะ แล้วก็เชื่อมั่นว่า คลิปนี้นะจะเป็นคลิปที่นะพี่น้อง นะชาว เขาเรียกว่าผู้ที่เสี่ยงโชคนะน่าจะดูนะครับ นะตอนนี้ก็20นาทีแล้วนะ เดี๋ยวรออีกประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับเพราะว่าคลิปหนึ่งยาวสุดได้ไม่เกิน25นาทีนะครับ นะ25นาทีนี่ทาง Facebook เขาก็จะตัดเสียงนะฮะแต่ว่าได้ยินแต่ภาพ <laughs> เสียงไม่มีนะครับ นะแอดมินก็ไม่อยากจะตัด นะไม่อยากจะตัด คลิปนะครับนะมีอะไรก็ให้ real time เลยนะครับนี่ 5มาแล้วครับ5มาแล้ว นะครับ นี่5มาแล้วนี่นะเนี่ยนะฮะ
อย่าว่า579นะลิ้นคือเก่าเด้อ
เหรอ ใช่ไหมมันไม่แน่นะมันไม่แน่นะครับนี่นะ นี่ครับนี่ก็คือ ท่านนายกบริษัทดวงสงฆ์นะครับนะฮะแล้วก็พนักงานของเรา วันนี้เราหลอมรวมจิตใจกันมาอยู่นี่เลยนะครับขอบคุณ นะครับแล้วก็ ไหว้สักการะ ปู่ของเรานะครับนี่ จริงๆแล้ว พื้นที่จุดนี้นะเป็นพื้นที่ที่เป็นหมู่บ้านเก่านะครับเป็นป่าดงเหล่าหลวงนะครับ ที่เราตั้งอยู่เนี่ยก็ เป็นหมู่บ้านเดิมนะครับแล้วก็ ตอนที่บุกเบิกแรกๆนะแอดมินมาตั้งแต่ปี โอ้โหนะ4647นะครับนะตั้งแต่ผู้บริหารรุ่นก่อนๆนะก็มาถมที่เอาไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ในบริเวณที่ทำการอบตเนี่ยจะเป็นดงหนาดนะครับดงหนาดนะแล้วก็มีหมู่บ้านนะครับนะที่เป็นสนามฟุตบอลอะไรต่างๆก็เป็นป่าเป็น เรียกได้ว่าเป็นดงหนาดนะดงหนาดในปกติแล้วจะไม่ค่อยมีนะครับ นะในละแวกนี้ก็จะไม่มีดงหนาดเลยนะครับนะมีแปลงนี้แปลงเดียวนี่แหละนะครับที่มีดงหนาดนี่เต็มพื้นที่เลยนะครับเราเองก็มาแผ้วมาถางนะก็มีความเชื่อนะครับว่าดงหนาดเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ เกี่ยวพันกับความเชื่อนะครับ เอา ปูดูอีกหน่อยดิลุ้นอีกหน่อยนะครับนี่คลิปอีก2นาทีนะก็จะครบ25นาทีแล้ว นะ
ยังค่ะยัง
<laughs> ยังใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอ้โหปกติมีกี่ตัวนี่
ค่ะแต่ว่าสามค่ะ
มี3เลยเหรอ
สามตัวค่ะ
โอ้โหนะครับ อ๋อแสดงว่าตัวเลขข้างในนี่ไม่มีใครรู้เลยเนาะ
แป๊บนึงค่ะ ไม่มีค่ะ
ครับแต่ข้างนอกนี่เป็นตัวเลขหลอกเฉยๆเนาะ
ไม่ค่ะข้างนอกเป็น
ข้างนอกเป็นรูป
เป็น
ไอ้ไข่ค่ะเป็นรูป
ไข่เฉยๆ
อ๋อลูกไอ้ไข่ใช่ไหม
ปั้น รูปวาดไอ้ไข่
อ๋อนะครับนี่นะ
ไอ้ไข่
โอ้โหนะเราไม่ได้ เตรียมอะไรมาคือไม่มีใครทราบเลยนะครับ นะก็อยู่ที่โชคนะท่านนายกเองก็เสี่ยงแล้วนะครับ
ห้า
นี่โหเลข5นี่มาหลาเลยนะครับเอา นะครับนะก็ เดี๋ยวยังไงคงจะได้คลิปนี้ได้น่าจะได้เลข5เลขเดียวนี่แหละนะครับเอาเดี๋ยวเรามาต่อ EP ที่2กันต่อเลยนะครับ
ปี